วันนี้นะคะอ้อมก็จะมาเล่าว่าใครเป็นคนแรกนะคะที่ค้นพบจุลินทรีย์แบคทีเรีย หรือว่าสิ่งมีชีวิตนะคะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ เขาคนนี้นะคะมีชื่อว่าแอนโทนีฟานเลเวนฮุกค่ะ ขอเรียกสั้นๆว่าเลเวนฮุกนะคะแต่ก็ไม่สั้นใช่ไหม แต่ก็สั้นสุดแล้วค่ะเลเวนฮุกนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวเดลฟ์นะคะ ที่อยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง เขาเกิดเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม คศ 1632 นั่นเองนะคะ 16 นะคะ แต่ตอนนี้ 2020 แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องเมื่อ 400 กว่าปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว้าวมากๆเลยนะคะ เขานะคะถือได้ว่าเป็นคนแรกนะคะ ที่ทำการศึกษาเรื่องราวกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ณ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็คงจะรู้กันแล้วว่ามันก็คือแบคทีเรียไง มันก็คือไวรัสนะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะดังมากเลยโควิดใช่ไหมคะ ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราก็รู้ว่ามันเป็นไวรัสใช่ไหมคะ แต่ว่าณอดีตนะ 400 ปีที่แล้วเนี่ยไม่รู้เลยนะคะ ว่ามันคืออะไร เกิดมาได้ยังไง ทำไมคนถึงเป็นไข้ ทำไมอาหารถึงเน่า ทำไมมันถึงได้เกิดอะไรแบบที่เราไม่สามารถหาเหตุผลได้นะคะ เพราะว่าณแต่ก่อนเนี่ยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทราบเลยนะคะ ว่ามันมีสิ่งเหล่านี้อยู่นะ เป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยที่มีผลมากๆเลยต่อชีวิตมนุษย์นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเลเวนฮุกเนี่ยเขาทำอย่างไร เขาศึกษายังไงนะคะ เขาถึงได้ค้นพบมันนะคะ เริ่มแรกนะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆ ช่างสังเกตแบบว่าเขาสังเกตน้ำในทะเลสาบแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งทะเลสาบแห่งนี้เขาสังเกตว่า เอ้ยทำไมน้ำมันถึงได้ใสในฤดูหนาวเหรอ แล้วทำไมมันถึงน้ำมันถึงขุ่นในฤดูร้อน เขาก็เกิดความสงสัยขึ้นมา ก็เกิดการตั้งคำถาม พอตั้งคำถามแล้วเนี่ยเขาก็ต้องหาคำตอบใช่ไหมคะ โดยการที่เขาเนี่ยนำน้ำนะคะ จากในตัวอย่างต่างๆนะคะ มาทำการทดลองดู เขาก็ตักน้ำขึ้นมาแล้วก็สังเกตว่า เอ้ย ในน้ำนั้นอะมันมีอะไรเล็กๆเนี่ยลอยอยู่มากมายนะคะ มีทั้งสีเขียว สีอื่น สีนู่นสีนี่อะไรอย่างนี้นะคะ โดยการที่เขาเนี่ยนำมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เป็น single lens microscope นะคะ ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์เลนส์เดียวที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองด้วยนะคะ เขาประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ขึ้นมาเพื่อที่เขาเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันต้องมีอะไรในน้ำอ่ะ มันถึงได้ทำให้ทะเลสาบมันเปลี่ยนแบบน้ำมันเปลี่ยนจากใสเป็นขุ่นจากขุ่นเป็นใสเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ เขาก็ลองมาส่องดู พอเขาส่องดูแล้วเนี่ยเขาก็เห็นเป็นแบบว่าบางอันก็เป็นเส้นนะ บางอันก็เป็นเกลียวนะ รูปร่างเนี่ยมันต่างกัน เขาก็ได้ทำการจดบันทึกไว้ทำการวาดเอาไว้นะคะ การที่เขาจดบันทึกเนี่ยเขาก็จะต้องแบบว่าอยากจะรู้ต่อใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำในทะเลสาบอย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบตอบคำถามในหัวเขาได้ไม่หมดนะคะ เขาก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้มากกว่านี้นะคะ โดยการที่นำน้ำมาจากแหล่งอื่นๆด้วยนะคะ น้ำที่เขานำมาทดสอบนะคะ ทดลองเนี่ยมันก็จะมีน้ำในท่อระบายน้ำน้ำฝนนะคะ น้ำจากทะเลสาบแน่นอนนะคะ แล้วก็น้ำจากน้ำต้ม น้ำกลั่นเขาก็เอามานะคะถึงประมาณแบบหลายชนิดเลยนะคะแล้วเขาก็พบว่าน้ำจากในแหล่งต่างๆเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยต่างกันอย่างเช่นน้ำที่เอามาจากท่อระบายน้ำมันก็มีสิ่งมีชีวิตที่รูปร่างแบบนี้แล้วก็เยอะกว่าหรือน้อยกว่าน้ำนะคะที่ได้จากแหล่งอื่นๆน้ำที่ได้จากทะเลสาบก็จะมีสิ่งมีชีวิตแบบนั้นแบบนี้เขาอาจจะยังไม่ได้รู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่เขาเนี่ยก็มีความสงสัยเกิดความตั้งคำถามแล้วก็จดบันทึกนะคะในสิ่งที่เขาเนี่ยค้นพบนะคะน้ำในแหล่งต่างๆแล้วเขาก็พบว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่ต่างกันจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ตั้งน้ำเอาไว้ตั้งทิ้งไว้เลยนะคะประมาณว่าถ้าตั้งทิ้งไว้1สัปดาห์1เดือนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรสรุปเลยก็คือน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะคะน้ำที่มาจากท่อระบายน้ำเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะและอีกแล้วน้ำที่มาจากทะเลสาบก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็น้ำต้มน้ำกลั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเขาก็เลยสรุปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันมี3อย่างด้วยกันนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยค่ะที่มีผลนะคะต่อการเปลี่ยนแปลงของน้ำเหล่านั้นนะคะเขาก็สรุปมาว่าเฮ้ยมันมีเวลามันมีอุณหภูมิแล้วก็มีแหล่งที่มานะคะ3สิ่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยนะคะที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะคะเพราะว่าเวลาเนี่ยอย่างที่บอกนะคะก็คือการที่เขาจะตั้งน้ำทิ้งไว้นะคะเขาก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะเพราะว่าเวลานะคะมันมีผลต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะการที่กว่าเราจะโตขึ้นมาได้เนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมคะกว่าจะมาถึงอายุ20กว่าปีขนาดนี้เราก็จะต้องใช้เวลานะคะ2อุณหภูมิใช่ไหมคะแน่นอนเราต้องใช้อุณหภูมิในการเจริญเติบโตด้วยถ้าเราไปอยู่ในอุณหภูมิร้อนมากๆเราก็อาจจะตายได้ใช่ไหมคะหรือถ้าเราไปอยู่ในอุณหภูมิที่หนาวมากๆเราก็อาจจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในที่ที่อุณหภูมิปกติแล้วที่เราชอบเนี่ยเราก็อาจจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าประมาณนี้นะคะเนี่ยมันคือคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตไม่ใช่หรอนะคะและอย่างหนึ่ง3เนี่ยก็คือสถานที่นะคะสถานที่หรือแหล่งที่มาเนี่ยมันมีผลมากนะคะต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตอย่างเช่นถ้าเรามาจากในที่ที่กันดารทุรกันดารเนี่ยเราก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีใช่ไหมคะเพราะว่าเราอาจจะขาดสารอาหารขาดน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยที่นำมาจากแหล่งต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลนะคะต่างกันนั่นเอง แล้วก็ต้องขอบอกอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะว่าเลเวนฮุกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสนใจเรื่อง aseptic technique มากเลยนะคะ ซึ่ง aseptic technique เนี่ยหมายถึงเทคนิคที่จะต้องคำนึงถึงความปลอดเชื้อหรือว่าความสะอาดนะคะ การที่เขานำเอาภาชนะไปใส่น้ำในที่ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะต้องภาชนะนั้นอ่ะจะต้องเป็นภาชนะที่ปลอดเชื้อนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่มาปะปนนะคะ ผสมกับการทดลองของเขานั่นเองนะคะ แต่เราก็ต้องคิดไปนะคะว่าเมื่อ 400 กว่าปีก่อนเนี่ยคงไม่มีใครสนใจเรื่อง aseptic technique แน่นอนนะคะ การที่คุณจะไปเอาน้ำมาสักที่นึงเนี่ยคุณก็เอาไปเอาจานไปเอากระมังที่อยู่ในตู้กับข้าวเนี่ยมาใส่เลยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อมาทดสอบแบบนี้มันไม่ได้นะคะ แต่ว่าเลเวนฮุกนะคะเขาคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะเขาก็นำภาชนะนะคะที่เป็น aseptic technique เนี่ยไปใส่น้ำมาทดสอบนั่นเองค่ะโอเคค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วนะคะเลเวนฮุกเนี่ยต้องบอกเลยว่าชีวิตรันทดนิดนึงตรงที่ทฤษฎีของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยอมรับอะไรเลยนะคะ สมัยนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทฤษฎีของเขาที่สรุปออกมาว่าเจอสิ่งมีชีวิตเล็กๆนะคะ มันจะมีใครเชื่อล่ะใช่ไหมคะ เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือทฤษฎี spontaneous generation ทฤษฎีนี้นะคะ เป็นทฤษฎีที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตอ้าวฟังอย่างนี้ทุกคนก็บอกอะไรบ้าไปแล้วสิ่งมีชีวิตจะมาเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตได้ยังไงนะคะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเชื่อกันแบบนี้แล้วเป็นความเชื่อที่แรงมาก ซึ่งถ้าใครทำตัวปฏิบัติตัวในการต่อต้านเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่ผิดแน่นอนนะคะคุณอาจจะต้องโดนทำโทษเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทฤษฎีที่บอกว่าโอ๊ยมันมีสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ อยู่นะ แล้วมันมีผลต่ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยไม่มีใครเชื่อแน่นอนนะคะ และคนที่จะมาสนับสนุนทฤษฎีของเลเวนฮุกนะคะก็คือหลุยส์พาสเตอร์นั่นเอง ซึ่งเกิดที่หลังเลเวนฮุกถึง 200 กว่าปีนะคะ เพราะว่าหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยมาเกิดในปี 18 นะคะ แต่ว่าเลเวนฮุกเนี่ยเขาเกิดในปี 16 ใช่ไหมคะ 16 กว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยห่างกันถึง 200 ปี ดังนั้นนะคะทำให้ทฤษฎีของเลเวนฮุกเนี่ยถูกแบบว่าเงียบหายไปนะคะหลุยส์ปาสเตอร์นะคะ ก็ขอแอบ spoil นิดนึงนะคะ จะเป็นคนต่อไปที่จะเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่านักจุลชีววิทยาเด็กวิทยาศาสตร์นะคะ จะต้องรู้จักชื่อของเขานะคะ เขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์นะคะ เป็นคนที่มีผู้คนนับถือเยอะ และเขาเนี่ยก็ได้ช่วยชีวิตมนุษยชาติได้เลยนะคะ เรียกว่าวัคซีนเอ่ยแล้วก็การถนอมอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยก็คือเกิดมาจากเขา และเขาเนี่ยเป็นคนสยบทฤษฎี spontaneous generation ด้วยนะคะ ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่ไม่มีใครเถียงหลุยส์ปาสเตอร์ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเข้าใจถูกมาถึงทุกวันนี้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งมีชีวิตมันก็ต้องเกิดจากสิ่งมีชีวิตสิมันจะไปเกิดกับสิ่งไม่มีชีวิตได้ไง
โอเคค่ะ เรากลับมาที่เรื่องของเลเวนฮุกกันนะคะเลเวนฮุกนะคะ มาสรุปกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะคะ ที่ได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเล็ก ๆ และทางจุลชีววิทยาเนี่ยยังยกย่องเขานะคะ ให้เป็นบิดาแห่งวิชาจุลชีววิทยาด้วย เย้เขาก็ถือได้ว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ก็คงไม่มีใครไปนั่งสังเกตทะเลสาบหรือว่าอะไรขนาดนี้น้ำฝนหยดหนึ่งมันจะมีอะไรนักหนาก็คงไม่มีใครริเริ่มนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ริเริ่มมาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะรู้เมื่อไหร่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังศึกษา เรื่องยีสต์สเปิร์มนะคะเขาให้เห็นการเคลื่อนไหวของสเปิร์มด้วย แล้วเขาก็ยังศึกษาเรื่องเม็ดเลือดแดงนะคะก็คืออะไรที่มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยเลเวนฮุกจัดการนะคะคือแบบชอบศึกษาเรื่องนี้มากนะคะจนทำให้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการศึกษาสิ่งเหล่านี้ค่ะ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากณตอนนี้นะคะ ซึ่งมันช่วยชีวิตคนมากมาย ถ้าเรายังไม่รู้จักสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ถ้าเรายังไม่รู้จักยีสต์เม็ดเลือดแดงยังไม่รู้จักอะไรเลยที่แบบเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราก็จะงงว่าเอ้ยอะไรมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมเนื้อเน่า ทำไมคุณเป็นอย่างนี้ ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น มันก็จะเกิดแต่คำถามใช่ไหมคะ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มันซ่อนนั่นเอง มันตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องขอบคุณเลเวนฮุกมากๆเลยนะคะเรามาพูดถึง honor กันบ้างนะคะ ก็คือเกียรติยศนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยได้รับการยกย่องจากประเทศของเขาเองนั่นคือประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หลังจากที่เขาตายไปได้แล้วเกือบ 300 กว่าปีนะคะ เขานะคะได้รับการยกย่องจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ โดยการที่นำรูปของเขานะคะ มาติดลงบนสแตมป์เขาเนี่ยเกิด 16 ใช่ไหมคะ แต่ได้รับเกียรติว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยมีผลใช้ได้นะคะ แล้วก็ในปี 1937 ซึ่งหลังจากที่เขาตายเนี่ยกว่า 300 ปีนะคะทำให้ก็ไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าทฤษฎีของเขาเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ได้ผลนะคะ ก็ไม่รู้เพราะว่าเพิ่งมายกย่องหลังจากที่เขาตายไปได้แล้ว 300 กว่าปีนะคะ ขออธิบายเรื่อง spontaneous generation เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพราะว่าทฤษฎีนี้เรียกได้ว่าฆ่าชีวิตคนหลายๆ คนที่แบบมีความคิดต่อต้านทฤษฎีนี้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเนื้อนะคะที่ตั้งทิ้งไว้เนี่ยแล้วเกิดหนอนขึ้นเนี่ยเขาคิดว่าหนอนเนี่ยมันเกิดจากอากาศมันทำให้เกิดหนอนคืออากาศคือสิ่งไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ แต่หนอนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเขาก็แบบเชื่อกันแบบนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปบอกว่าเฮ้ยหนอนเกิดจากแมลงวันต่างหากแมลงวันมาวางไข่ ก็มันไม่มีใครเห็นตอนที่แมลงวันอะมันมาวางไข่อะเป็นเรื่องที่แบบว่าถกเถียงกันและทำให้ทฤษฎี spontaneous generation นะคะ ก็คือทฤษฎีที่เรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตเกิดจากสิ่งไม่มีชีวิตเนี่ยมันโด่งดังแล้วก็ได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานดีเด่น แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ที่อ้อมเนี่ยชอบมากๆนะคะ ก็ดันไปเชื่อทฤษฎี spontaneous generation ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ขอบอกว่ามันอาจจะเป็นความเชื่อที่แบบผิดนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะ และผลงานของนักวิทยาศาสตร์เหล่านั้นเนี่ยเขาก็ได้ช่วยมนุษยชาติอะไรต่างๆ มากมายนะคะ